Crazy times, can't you feel it? Is there a reason for it all? Huh, maybe. Take a ride on this pipe train. Hold it in. Wait for it. Here come the fall. Oh, your mind's been spun into a web. Is the spider gonna catch 'em
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Along นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่หลาย ๆ คนถามค่ะ ซึ่งของ Segwayninebot เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะ แล้วก็ใช้มาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้คืออยากมาแนะนำนิดนึงตรงที่ฟีเจอร์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานมันน่าสนใจขึ้นเยอะมากค่ะ นี่คือ เอฟ สอง Series นะคะ กับ Ninebot เอฟ สอง Series ที่พัฒนานะคะ ฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมา เป็นในรุ่นของ เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สอง Pro ค่ะ ซึ่งตอนนี้ปั๊มอยู่กันในรุ่นของ เอฟ สอง นะคะ จะมีความน่าสนใจยังไง แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่บอกนะคะว่ามันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูรีวิวนี้กันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีความน่าสนใจอะไรกันบ้างในรุ่นของ Ninebot เอฟ สอง รุ่นนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ กับไฟเลี้ยวที่ติดนะคะที่บริเวณปลายแฮนด์มาให้เลยสำเร็จรูปนะคะ ได้รับมาตรฐานของ e-mark ด้วยกับระบบไฟเลี้ยวที่มีมาตรฐานความปลอดภัยนะคะ จะมีการส่องไฟสว่างแบบมากๆเลยทั้งกลางวันและกลางคืนแบบนี้เห็นสองด้านเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบชัดเจนด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ความน่าสนใจก็คือยางค่ะสำหรับยางในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางแบบชุบเหล็กไม่มียางในนะคะ และที่สำคัญคือมีขนาด สิบ นิ้วให้ขับขี่กันได้แบบมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น อีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจนั่นคือการใช้สารกันรั่วซึมด้วยในยางตัวนี้นะคะ ที่เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือเราไปเหยียบตะปูของมีคมต่างๆค่ะ ขอให้มีขนาดแผลไม่เกิน สี่ มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ มันก็สามารถจะมีเจลนะคะ ที่อยู่ภายในตัวยางแบบนี้ที่มีน้ำยากันรั่วซึมออกมาแล้วไปอุดบริเวณรอยตรงนั้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นบาดแผลขนาดไม่ใหญ่ เราก็สามารถที่จะขับขี่คันนี้นะคะ กับล้อแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องปรับเปลี่ยนให้วุ่นวาย หรือว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนไส้ในเลยค่ะ มาพูดถึงระบบเบรกกันบ้างนะคะ จะใช้ระบบเบรกแบบสองระบบค่ะ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นดิสเบรกนะคะล้อหน้า ส่วนล้อหลังนะคะ จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้า ซึ่งตัวล้อหลังเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นระบบของ Energy Recovery นั่นก็คือการปั่นกระแสกลับเข้ามานะคะ อยู่ภายในแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะมีการตอบสนองเร็วแม่นยำนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการใช้งานระบบเบรกในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มั่นใจกันได้ด้วยค่ะ และอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ ในรุ่นนี้ที่น่าสนใจ แต่ว่าเราจะต้องใช้ผ่านแอปของ Segway นะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีของ Traction Control ค่ะ ซึ่งจะใช้อัลกอริทึมนะคะ ในการคำนวณการใช้งานต่างๆ ให้ลดการเกิดอุบัติเหตุให้มากที่สุด อย่างเช่นล้อฟรีนะคะ แล้วก็ป้องกันการลื่นไถลต่างๆด้วยค่ะ ก็มั่นใจกันได้ในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้น ใช้งานกันผ่านแอปของ Segway นะคะค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานโดยทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า หลายๆคนถามว่า รุ่นนี้มันขี่ไกลสุดนะคะ ได้ประมาณกี่กิโลเมตร ในความรู้สึกปามนะคะ มีเกิน สามสิบ กิโลเมตรขึ้นไปแต่นะคะ ทุกอย่างมันแปรผันตาม หนึ่ง คือเรามีสัมภาระไปด้วยไหม สอง นะคะ เราใช้โหมดความเร็วอะไร สาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเส้นทางนะคะ ความลาดชันต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราขี่กันทางลาดปกตินะคะ แล้วก็ใช้โหมดประหยัดนะคะ มันสามารถที่จะขี่กันได้ไกลถึงประมาณนู่นเลยค่ะ สามสิบ หน่อยๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็อยู่ที่การขับขี่ด้วย เอาเป็นว่าใช้งานได้ไกลจริงๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ชาร์จนะคะ ใช้เวลาชาร์จเต็มเท่าไหร่ หกจุดห้า ชั่วโมงก็เต็มแล้วสำหรับในรุ่น เอฟ สอง นะคะ และความเร็วสูงสุดในรุ่นนี้สามารถขับขี่กันได้ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ น้ำหนักนะคะ หลายๆคนอยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่ แล้วก็ผู้หญิงสามารถที่จะพกพาหรือว่ายกเองได้ไหม น้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ผู้หญิงยกมือเดียวได้สบายๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของแฮนด์จับนะคะ ก็เพิ่มความยาวให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นจาก สี่สิบแปด เซนติเมตร เป็น ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ตัวโครงสร้างเหล็กคุณภาพสูงค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการกันน้ำด้วยนะคะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ จะกันน้ำเป็นระดับมาตรฐานของ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ค่ะ และแบตเตอรี่นะคะ จะมีการกันน้ำในระดับของ ไอ พี เอ็กซ์ หก ความน่าสนใจนะคะของระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นไปอีกขั้นเอาใจให้ทางด้านของคนใช้ iOS ก็คือการเชื่อมต่อกับ Apple จะทำให้การค้นหาสกูตเตอร์ของเราอ่ะเหมือนเราค้นหาไอ้พวกอุปกรณ์ของ iOS ได้เลยนะคะ ส่งเสียงของสกูตเตอร์ก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไปลืมไว้ที่ไหนไปจอดไว้ที่ไหน สามารถค้นหากันได้ผ่าน Apple Find My นะคะ
ส่วนเรื่องของไฟนะคะ ส่องสว่างไกลได้มากถึง สิบสามจุดห้า เมตรเลยกับไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ แท่นเหยียบก็กว้างขึ้นนะคะ ขนาด สิบเจ็ดคูณห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยค่ะ จุดชาร์จไฟก็อยู่บริเวณด้านล่างสะดวกต่อการชาร์จมากๆค่ะ ทีนี้เราไปดูแอปพลิเคชันนะคะกับ Segway App กันดีกว่าค่ะ เข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลย เราจะเห็นนะคะสกูตเตอร์ของเราปามตั้งชื่อไว้ให้ว่าเป็น Palm F สอง เข้าไปดูข้อมูลต่างๆเบื้องต้นกันได้เลยนะคะ เมนูก็จะมีให้เลือกกันเยอะเลยค่ะ อยากจะดูฟีเจอร์ตรงไหนก็สามารถเข้าไปได้ ไปตั้งค่ากันนะคะ ตรงนี้จะมีในเรื่องของการเลือกใช้งานนะคะ ได้หลากหลายโหมดเลย Cruise Mode ค่ะ หรือจะเป็นในโหมดอื่นๆนะคะ สามารถกดเลือกกันผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายเลยค่ะ ปามตั้งค่าในการที่จะนำพลังงานกลับมาใช้เป็นระดับกลางนะคะ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย มี Walk Mode ให้เลือกกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆนะคะ Traction Control ค่ะ เทคโนโลยีในการใช้อัลกอริทึมลดการเกิดอุบัติเหตุ หรือนะคะอยากจะเลือกเปอร์เซ็นต์ในการชาร์จแบตเตอรี่ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะคะ ว่าอยากให้เต็มอยู่ที่เท่าไหร่ และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลองใช้งานเองกันได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของ Segway Ninebot นะคะ ก็จะมีเมนูลูกเล่นต่างๆ ที่หลายๆคนน่าจะใช้งานกันได้แบบไม่งงนะคะ แล้วก็เลือกเมนูฟังก์ชันต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือกันได้ด้วยค่ะ ในส่วนของการใช้งานจริง ปั๊มว่าใช้กันได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ทุกขนาดความสูงเลยนะคะ แล้วก็ในเวลากลางคืนค่ะ จากการทดสอบไฟหน้าส่องสว่างได้ชัดเจนมากๆ รวมถึงไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ก็สามารถทำงานได้ดีมากๆ เห็นแบบชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ น่าจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ได้มากขึ้นไปอีกนะคะ ถนนขรุขระนะคะ หรือว่าเป็นดินแบบนี้ก็เอาอยู่ค่ะ สามารถขี่กันได้นะคะ แล้วก็ในเทคโนโลยีใหม่นี้รู้สึกว่าแรงขึ้นด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่ามันสามารถขี่ได้ทุกถนนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางคอนกรีต หรือในถนนที่เป็นดินแดง มีหลุมขรุขระนะคะ ก็สามารถทำได้ดีเลยค่ะ จะเห็นว่าปั๊มก็เอาไปทดสอบมาหลายเส้นทางนะคะ อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอกันเลย แต่หลายๆคนถามว่าขึ้นเนินลงเนินได้ไหม นี่เลยค่ะ ขึ้นกันได้นะคะ แบบเร็วด้วยนะ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยค่ะ ตอบโจทย์แน่นอน ขึ้นเนินชันเขาบอกว่าได้ถึง สิบแปด องศา แล้วก็ลงเนินได้ สิบแปด องศาเหมือนกันนะคะ หายห่วงเลยค่ะ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของสกูตเตอร์ไฟฟ้า Ninebot รุ่น เอฟ สอง ยังมีในรุ่น เอฟ สอง Pro ด้วยนะคะ พร้อมกับ accessory ให้เลือกซื้อกันค่ะ กระเป๋าที่จับโทรศัพท์และอื่นๆอีกมากมายนะคะ โปรโมชั่นในเดือนนี้ก็ตรงนี้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่แฟนเพจกันได้เลยค่ะ ของ Monowheel นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ